แม่อ้อยบอกหัวใจกอดๆมา ขอบคุณค่ะ แม่อ้อยหัวใจกอดๆน่ารักที่สุดเลยค่ะแม่อ้อยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวอ้อยน้องที่ชมน้องนะคะ น่ารักจังเลย สวยจริงๆค่ะสวยน่ารักด้วยใจดีด้วย ขอบคุณมากค่ะน้องเจมส์ ชมบรรยากาศนอกหน้าต่างไหมคะ ชมบรรยากาศนอกหน้าต่างไหม สวยนะอ๋อ อุ้ยแบตยายไม่ถึง แบตไม่ถึงแบตไม่ถึง ชมบรรยากาศข้างนอกแบตไม่ถึงซ้ายแบตไม่ถึงพี่ลองพี่ลอง ไม่ได้ชมน้องเต็มช่วยทุกบ้านเลยใช่น้องเต็มน่ารักช่วยทุกบ้านเลยพี่ลองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลองสวัสดีตอนเช้า ขอบคุณพี่สาวอ้อยค่ะ ยายลองยายลอง พี่อ้อยรักยายลองเด้อแม่อ้อยรักยายลอง พี่ลองคนสวยพี่ลองคนสวย ทักทักค่ะ น้องเต็มบอกพี่ลองพี่ลองทูจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจ พี่ลองบอกสวัสดีน้องเต็ม น้องเต็มให้หัวใจสีแดงสีชมพูมาเลยนะพี่ลอง พี่ลองก็สวัสดีน้องเต็ม พี่ลองลงไลฟ์แล้วบอ ขอบคุณมากมากเด้อ ดูหน้าคนดูหน้าคนไม่ได้นอน <laughs> นอนหรือยังหรือยังไม่ได้นอน <laughs> ยอดไลค์หมายถึง คนชอบเราจ้าอ๋อค่ะ ยอดไลค์หมายถึงคนชอบเรา ใช่ใช่ค่ะ เลิฟสิบขอบคุณค่ะพี่อ้อยขอบคุณค่ะ ตกห่านสองครั้งพนาพี่ร้องว่าโอ้ เป็นยังไงล่ะพี่โทรศัพท์ หรือเน็ตหรือไวไฟหรือแนวใด เลิฟสิบสองจ้าขอบคุณค่ะ เน็ตหรือไวไฟตกห่านเนาะคุณพี่เอ้ย ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ไม่ได้เข้าไปหาพี่รองเลยจ้า พี่รอง ขึ้นดึกค่ะแม่อ้อยไม่ได้เข้าหา อ๋อค่ะ พี่รองตกห่าน <laughs> คือ น้องเต็มหมด หัวใจสีฟ้ามาขอบคุณค่ะ Wi-Fi ไม่เสถียรโทรศัพท์ไม่รับ Wi-Fi อ๋อ เติมเน็ตเลยพี่ เติมเน็ต ใช้เฉพาะไลฟ์เลย เอากี่ชั่วโมงก็ได้เอากี่เอาเป็นวันก็ได้ สามสิบบาทก็ได้วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงไลฟ์ไปเลยพี่ สวัสดีแม่อ้อย สวัสดีแม่อ้อย เวลาฉุกเฉินไม่มี Wi-Fi เนาะก็นั่นแหละเติมไปเลยสามสิบบาท สามสิบสองบาท แม่ลองบอกสวัสดีแม่อ้อยขอบคุณนะคะ อีกสิบกว่านาทีก็ได้สี่ชั่วโมง แม่จูนก็จะลงแล้ว สิบสิบ สิบไลค์ขึ้นนี่ถือว่ายอดโอเคสำหรับยายจูนแล้วค่ะทุกคนน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ